โอ้ยได้นางไผบ่เอาเขาว่าเธอกิเลเขาว่าดังเธอเปหน้าไปดังแอนมักผู้ใดไผกติออแดนว่าแฟนไอ้บ่มองไอ้สิจ้องมองแต่ไปดำบ่กะลำตัวนางปีใส่กังแขนไว้ถ้าใจของเรารักกันถ้าใจของเรารักกันจะไม่สำคัญความสวยความหล่อสาวเอ้ยไอ้สักมาพอนี่พ้นจะขอร่วมเรียงเคียงนอนผู้ให้ผู้ให้กระสางบ่งามบ่งามกะสางสวรรค์สร้างมาแล้วมังอ่อนไม่สวยก็จะอ่อนซอนก็ให้บังอ่อนนำใจดีๆจนลืมมีบ่ได้ตีนอลาเป็นเจ้าให้เจ้านะแล้วทับฟ้าสิส่งมาคนงามได้จำนำหมดส่งมาแล้วจังกลัวมากูหายบ่ได้คิดมั่วย้อนจากตัวเป็นท้องให้บ่มองใจสนผู้เดียวเที่ยวเว้า หากเจ้าอีหลีลอหากเจ้าอีหลีลอเก็บเงินทองพอจะไปขอแต่งงานไปไปจะเก็บไปวิจารณ์ไปไปจะเก็บไปวิจารณ์เจ้าสาวไอ้นั่นมาดำแหล่แท้นอบ่ได้เว้ายันยอจากคำนอมักเจ้าเขาแล้วบ่ตีอีขาดำกะแป้วบ่ตีอีขาดำกะแป้วบ่สนว่าแชวของน้องจะเสิงเปิงเสิงเจ้าเอ้ยเปิงเสิงเปิงเสิงเจ้าเอ้ยเปิงเสิงไอ้ก็เบิ่งให้เต็มลูกตาอยากสวยทุกคนเกิดมาแต่ฟ้าบัญชายเกิดมามีกรรมทำดีไว้บางเธอบุญหนุนไปชาติหน้าฟ้าอวยลานางเอ้ยเกิดมาสวยหล่นตาบ่หนีลาบานางไอ้สิจ้องมองแต่คนดีไอ้สิจ้องละมองแต่คนนี้บ่สนใจคนใดหากยิ่งคนนี้หากผู้หญิงนะคนนี้ ผมพอวันพอมีข่าว คนเหล่าเก่าบ่มีหาย มีเรื่องหลายใหญ่โคพบชนวนความจริงใด เหล่าที่เขาเอามาให้ ห้อยลิ้นไปได้แก้วหนึ่ง หมอมาเบิ่งจนตะลึง ซึ่งมียาพิษร้ายผสมไว้แทบทุกอัน เปิดขวดได้ว่านาน มันก็ใส่นอจนหมด เปิดขวดใดมารินผู้กินก็ตายได้ แต่ยังไขคุณหมอเจ้าคุณหมอเล่าล้างท้องก่อน เอาสายยางลงปอนดูดถอนม้วนผิดลาย ในกายนี้ก็จังเศร้า โอ้ย นี่นา เจ็บมันตายพี่น้องเอ้ยเจ็บมันดับแนว คือพ่อมือไข่มือป่วยเสียวน้ำบ่ท่านเศร้าอยู่พี่น้อง จังใด จังในเฮือนผู้ขาจังมีเหล่า เหล่าก็ว่าแม่นเหล่าซื่อๆเหล่าผสมยาพิษอีกต่างหาก
พ่อครับ
อันใดลูกลา
เป็นจังไดครับอาการของพ่อนะครับ
อ้าวมือนี่สดชื่นตลอดลูกสู้มือนี่เจ็บไว้มันกองไฟอยู่ในท้อง
แสดงว่าพ่อดีขึ้นแล้วครับ
มีอย่างล่ะลูกลา
เมื่อนี้ชาติบ่ไปดูแลคนงานดอกครับเพราะว่าชาติเป็นห่วงพ่อพ่อบ่สบายขนาดนี้ พึ่งพ่อทุเลาพ่อต้องมา อื่นได้ครับ
เอ้าคนอื่นจังไดลูกลาคนงานในบริษัทของเฮาที่เฮารับเหมาก่อสร้างบ่แม่นคนอื่นเด้ คนผู้ใดก็ตามสร้างเกิดมาในโลกนี้คันเฮาฮักกันปฏิบัติดีต่อกันบ่มีผู้ใดเป็นผู้อื่นดอกลูกลา
จังสันบอกครับพ่อ
แม่น
พ่อครับ ผมไปสังเกตเบิ่งแล้วนะครับขวดเหล้า ที่อยู่ตู้นะครับเลี่ยงกันอยู่ครบแต่ว่ามีอยู่ขวดหนึ่งผมจำได้เลยครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาซื้อกรุบกริบเป็นเพื่อนร่วมธุรกิจกับพอ
อืม ผู้ใดก็ลูก
ซื้อว่ากรุบกริบครับผู้หญิงผู้งามงามไหมครับ เขาซื้อกรุบกริบเอาของขวัญมาฝากพอนั่นคือเหล้าครับที่มานพ เปิดไม่ให้พอกินแก้วหนึ่งนะครับเหล้าขวดนั่นแหละครับคุณกรุบกริบเอามาฝากครับ
ผู้ยิ่ง ผู้ยิ่งสื่อกุบกิบสิว่างอย่าผิดพอ
เขาเป็นคนสวยงามนะครับงามอีหลีครับ
บ่ดอกลูกลา พอบ่เคยคบผู้ยิ่งงาม พอบ่เคยคบผู้ยิ่งสวย ผู้ใดกุบกิบพอบ่ฮู้จักดอกลูก
พ่อคือสิบ่หอดจักเขาบอกว่าคนบอกว่าซื้อกรุบกริบกับแพนเค้กนะครับเป็นเพื่อนกันนะครับพ่อจะรู้จักทันทีไหมครับพ่อ
โอ้ยมืดตึบเลยลูกคนซื้อท่านสมัยแบบนี้พ่อบ่คบดอกแพนเค้กกุบกิบมันนี่
เขามาฝากช่วงพ่อไปกรุงเทพนะครับชาติเป็นคนรับไว้กับมือเองครับพ่อ
พ่อบ่รู้จักดอกลูกลา
เอ้าคือเป็นจังสันครับ
สร้างหัวมันเถอะพ่อพ่อตายแล้วก็แล้วเท่านั้นล่ะ
แต่ว่าก็ดีขึ้นกันนะพ่อโชคดีมากเลยครับพ่อ
<laughs> ขั้นมันผู้อื่นก็สิกีดูกแล้วเนาะลูก
ครับ
พ่อเอ้า เสียงหมาเห่าผู้ใดมาเฮือนล่ะลูกลา
จันจีรา
ยังว่าอยู่พ่อ
แม่จ้ะ ฮะ
รู้สึกเหม็นคนมาสมัครการสมัครงานกับบ่หอจักบ่ครับ
เดี๋ยวนี้ ให้ให้มานพรออยู่ข้างนอกสะก่อนเขาจะเข้าไป
นั่นเด้
เขาบ่กล้าเข้ามาน้ำเฮา
คนงานเฮามันเกิดแล้วได้ล่ะพ่อว่า
บ้านหลังนี้ก็คักล่ะ ที่พี่สืบสืบหามาตลอดชีวิต <laughs> อาโทษครับ
เอาลูกลาอย่ามานั่งทั้งพี่ลูก
ครับ
เอ่อ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณวันเฉลิมบ่ครับ
โอ้แมนอยู่ครับบ้านหลังนี้ละบ้าน
เอาเพิ่นเพิ่นอยู่บ่ครับ
ผมนี่แหละครับวันเฉลิมมิถุระกับผู้ใด
คุณวันเฉลิมบ่ครับ
แมนครับ
ผมองอาจกะจังวาว
ผู้ใดล่ะบ้าน
จากอยู่พอ
ขอเริ่มเล่าความเป็นไป
ลองเล่าเบิ่งดูครับ
ตัดสินใจในชีวิตจังคิดคืนมาหาอาย
โอ้ยหูจักแล้วบ่
ความผิดหลายได้หลบลีนี่ไปบ่ให้ข่าว
หูจักแล้วหูจักแล้ว
โอ้ยแต่ผมยังสอนเบา
โอ้ยน้องหลา
เขาอยู่กุ้งแต่พุ่น แม่คงวุ่นพอจมมาได้โนน เที่ยวหาจินไปจังบ้าบอกเคยว่าสิคืนหวน มีหมัวชวนไปน้ำอยู่สลัมของเตยพุน
ไปเฮ็ดอยู่จังใดบักหลาหนีออกจากบ้านแต่อายุสิบสี่ปีหัวแต่เห็นกัน
อ้อเจือจุนพ่อใส่หากินไปขโมยเพลิน
ไปลักไปขโมยเพิ่นบอก
ถนนริมคนเนิน ดึงกระเป๋าปนจี้กับผมนี่ละหนึ่งคน
โอ้ยมาไปเฮ็ดทั่วทีบแต่น้องหลา
สิกลับมาเริ่มต้น คงที่แม่นทางสาย หูข่าวของพี่ชาย อายผู้เดียวจังมาพอ
ดีน้องหลาดี
ผมมาขอขมาเจ้า ความผิดที่บนอายอภัยครับ
อ้ายบ่เคยโกรธบ่เคยคิดเครียดให้น้องแม้แต่เทื่อเดียว
ผมมาขอขมาเจ้า เอาของมา ขึ้นส่ง นี่คือจุดประสงค์ความจำนงต่ออาย น้องชายเจ้าสัวสัมมา พี่วันเฉลิมครับผมอนุชาครับน้องชายคนเดียวของพี่วันครับ
อ้ายจำได้แล้วน้องลา เห็นแต่หน้าเห็นแต่ตาอ้ายก็จำเจ้าได้ สิบสี่ปี อายุ ที่เจ้าหายออกจากบ้านไปอ้ายนำหา นำหาทุกทั่วกรุงเทพอ้ายก็บ่
พ่อครับ
ผมก็หาพี่วันทุก
เห็น
พ่อ
ทุกมองทุกทุกบอลคือกันครับ
พ่อครับเป็นผู้ใดนะครับพ่อ
ลูกลา
ครับ
อันนี้เด้อ่าวน้องชายของพ่อนะลูก
เอาที่พ่อตามหานั่นบอกครับสวัสดีครับเอา
หลานไส้ไงขนาดนี้เหรอพี่วัน
อนุชา นี่ลูกชายอาย
ครับ แล้วผู้นั้นล่ะครับผู้หญิงคนนั้น
เออผู้นี้
อันนี้หมายความว่าจังใดนี่น้อง
อันนี้คือน้องอันนี้คือเช็คเงินทุกสิ่งทุกอย่างสมบัติของพี่ที่มี
แสดงว่าต้องเป็นอาแน่นอนเลย
และความผิดที่มามือ ผมได้ทำผิดไว้กับหลานของตัวเองครับ
หลานของตัวเองหมายความว่า
พ่อครับพ่อ พ่อครับเอาครับ นี่แหละครับผู้หญิงคนนี้แหละครับเขาซื้อกรุบกริบครับพ่อ
ว่าแมนกุบกิบนี่แหละประกาศลูกสาวของพี่วันเฉลิมครับ
กุบกิบ
ผักกายังได้เอาคนนี้แหละซื้อกรุบกริบเที่ยวเรามาบ้างยาพ่อนะไหมครับ
คนดีบ่ลูกหลา
คนนี้แหละครับผมจำได้ครับเอา
หยุด
พี่วันถอยมาครับ
หยุดเดี๋ยวนี้บักน้องปากสวะ
พ่อ
มึงเกิดมาเป็นน้ำกูได้จังไหนฮะดู ดูหน้าตาหุ่นสิ ไก่กันก็กูละเกิน นี่ ดีละ เมื่อนี้เนี่ยพวกแก่อยู่ครบเลยทั้งบักพอสัวๆทั้งบักผัวเร็วๆทั้งบักน้องนางโง่
เอา
พกา
ทั้งอีบ
พกา
พ่อ
อย่าเฮ็ดแบบนี้เถอะลูกหลา
ถอยมาถอยมา
อย่าเฮ็ดแบบนี้เถอะลูกหลา
ใจเย็นๆนะครับ
มึงตาย
พกา อย่าเฮ็ดแบบนี้เถอะลูกหลาขอเงินของเงินของพ่อคืนเถอะลูก
เสียใจ เงินทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของกูเว้ย นี่ กูอยากถามมึงคือกันเหรอวะ บักพอสัวๆอยากถามคือกัน
อย่าเห็นจังสี่เถอะครับพี่ปากกา
ธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างนั่นน่ะ ไปทำไว้ แล้วให้กูกับแม่ของกูน่ะบริหาร แล้วยังไม่น่ามึงไม่น่าจะไปขอเอาขึ้นขอสมบัติขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมึงสิกูกับแม่กูแดกยังอะ
ปากกา
อะ
สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างคือพอหาไปให้ พอหนีมาพอไม่ได้เอามาแม้แต่บาทเดียว แต่พอขอส่วนแบ่งของพอขึ้นเพื่อเลี้ยงน้องเท่านั้นเอง
แม่นอยู่ครับขอให้พอสักครับ
เสียใจ เสียใจ
ปากกา บ่ต้องยิงพวกเขาดอก ถ้าสิยิงทุกคน ยิงพอของเจ้านี่ปากกา
พ่อครับ
พี่วันเฉลิม
มึงอย่าท้ากูนะ
พ่ออย่าบอกจักสัตว์เถอะครับพ่อ
กูเอาจริงนะเว้ย
ขอเงินพอขึ้นต่อลูกหลา
ยาปากกายา
เอาซอยเบานะครับ
เอ่อความผิดทุกอย่างผมขอยอมรับผิดเองปากกาถ้าสิขาเนี่ยขาเอาดีกว่า
อ๋อ บัดได้แท้มึงเป็นอ่าวกูเหรอ อ๋อ นี่
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
บอกอ่าวหนาโง่ มึงเป็นอ่าวกูมึงยังมันหลอดเจาะใครแดกกูเหรอฮะ
อันนั้นเอาบ่หูจัก
ฮะฮะ
เอาบ่ลูก
อย่าเถอะครับ
เอาบ่ลูก
ตายซะเถอะ
พี่ปากกาครับอย่าเถอะครับอย่าครับพี่พี่ครับใจเย็นๆไว้ครับพี่อย่าเห็นแท็กซี่เถอะครับมันบ่ดีครับ
กา
มันแก้ปัญหาอย่างบ่ได้นะครับการเหตุแบบนี้ครับก็
ชาตรี
ค่อยคิดครับ
ฮะ
ยังกันพกาลูก พกาหยุดทำลายเดี๋ยวนี้นะลูก อันนี้เขาคือพ่อมาเกิดเกล้าของเจ้านะลูก
เอา
เสียใจ อีปากกามาเคยไม่พอ อีปากกามาเคยไม่น้อง แล้วก็อีปากกาก็ไม่เคยไม่แม่ด้วย
พกา
เอา
พกา ตะวันเฉลิม หยุดสะเด้อเด้อลา ลูกพกาจงฟัง แม่ เงินพ่อเจ้าคักแน่ แม่ดูแลกะแบ่งให้ลูกกินไส้ไฟสบาย สั่งมาคือขีดลาย
มึงมีบ้านเกลือเว้ย
เป็นตานายเทนกคำ พ่อแม่ทำสิไปใส่ เอาใส่ขัง กะของเจ้า
พ่อแม่เฮ็ดไว้ให้ลูกนั่นล่ะลูกหลา
เป็นจังซั่นเอา
ปากกา
หยุดเลยนะ
กา
หยุดแล้วนะ
แม่จะเว้าถึง
แม่ขอร้องเถอะลูกข้าประกาศจะขาพองเจ้า
ไม่ต้อง
ขาแม่ซะเถอะลูก ลูกที่ทำไปเพื่ออีหยังกัน
หยุดเลย ยี่ปากกาคนนี้มาไปพีมันออกแล้ว มันไม่พอไม่แมง
ปากกา
อีต้อง
ตั้งสติให้ดีลูก
อีปากกามันต้องการแค่เงิน
ตั้งสติให้ดีลูกหลาน ปากกา
ปากกา
ตั้งสติให้ดีลูกหลาน
อ๋อ ว้าว หกสิบ แปดสิบ แปดสิบล้านอ้าว
ปากกา ปากกา
ใครอยากได้ก็มาตามเอาสิจ้า
พ่อครับ
ใครอยากได้ก็ตามมาเอา
พี่ปากกาก็เป็นจังสันพ่อเป็นพี่สติแตกหรอปะครับ
ตังแปดสิบล้านไม่ให้ไม่ให้อ่ะ
บอกคือทางเฮาแล้วล่ะ บอกคือทางเฮาแล้วล่ะ เดี๋ยวจังไปนั่งเอาก็ได้ดอกปทุมทอง
ไอ้วันเฉลิม
ปทุมทองไปจากใดมาจากไหนแล้วปทุมทอง
ปทุมทองน่ะนำปากกามานี่แหละค่ะ ปทุมทองมาแอบอยู่บ้านอ้ายแล้ววะไอ้วันเฉลิมอยู่บ้านหลังนี้ ปทุมทองคิดว่าสักวันหนึ่งปากกาต้องตามมาตามมาขาพ่อของเขาแน่นอนเลยอ้าย
พ่อครับแสดงว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ผมที่ครับพ่อ
แม่ละลูกชาติ
แม่ครับสวัสดีครับแม่
นี่คือแม่บังเกิดเกล้าของเจ้าละลูก
ชาตรี แม่มาคิดเลยว่าแม่จะมีลูกชายของแม่อีกวันนี้นะลูก
ผมทอดแม่ครับไม่เคยเห็นหน้าแม่จักเทียครับ
ปทุมทอง แล้วเธอเสียจังใดกับชีวิตของเธอดีล่ะ
ปทุมทองเนี่ยได้ทำบาปมามากพอแล้ววันเฉลิม ปทุมทองสิขอลาบวชแล้วค่ะ ปทุมทองสิบวชแก่กรรมจนตลอดชีวิตของปทุมทองเลยละอาย
ปทุมทอง ถ้าหากเป็นความตั้งใจของเธอแบบนั้น พี่วันเฉลิมค่ะขออนุโมทนาบุญ
ชาติก็ขออนุโมทนาน้ำแม่ครับ
ขอให้เธอจงเดินทางของเธอสมมักสมหมายที่เธอปรารถนาเธอนะ ลาก่อน อดีตเมียที่อ้ายเคยหักมากที่สุด
ทุมทองก็ลาแล้วค่ะ ลูกชาติ
ครับแม่
แม่เห็นหน้าลูกชายของแม่แม่ก็ดีใจแล้วล่ะลูก ต่อไปนี้นะแม่สิไปบวชเกี่ยกรรม
ครับ
แม่สิไปปฏิบัติธรรมตลอดชีวิตของแม่นะลูก
ครับแม่
แม่ลาก่อนละลูกลา
ครับชาติขออนุโมทนาน้ำแม่ครับ
ชาติตามไปดูไอ้ประกาศด้วยนะลูก
ครับ
องอาจอนุชา มีอีกเรื่องหนึ่งที่อายเป็นถูกใจ
ถูกเนื้อใดพี่
มานพที่อายขอมาเลี้ยงอายก็หักคือจังลูกของอาย อายหลงผิด อายไล่เขาออกจากบ้านแล้วสิไปตามหาไสละองอาจ
เมื่อนี้นะโอกาสดี
ผมก็คิดทอดน้องคือกันนั่นแหละครับพ่อ
ที่ผมมีโอกาสได้มาพอพี่วันเฉลิมกะยอนหลานไส้คนนี้ครับ
หืม ฮะ
ผมไปพอมานพอยู่ที่เมืองขอนแก่นครับอยู่ถนนคนเดินเขากำลังเล่นดนตรีอยู่ผมเลยไปถามเขาเขาบอกว่าหูจักกับพี่วันเฉลิม
เอ้า
และก็เป็นลูกชายของพี่วันเฉลิมเมื่อนี้เขามาพร้อมแต่เขาบอกกล้ามาหาพี่
มาอยู่
อนุชา
วันเฉลิมครับ
บอกครับ
ไปเอาลูกชายของอายเขามาเด้อ
เอาครับ ผมอยากเห็นหน้าน้องครับผมคิดฮอดน้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอสักครู่เดียวครับพี่ครับ
บ่ต้องให้เขาเก่งใจอหย่างทั้งสิ้น
เอามานบมานบลูกมา
ชาตรี
คือโชคดีแท้ครับพ่อ
พ่อเข้าใจแล้วพ่อ
เขาโชคดีมากที่บ่ได้ตามหาน้อง
มามาลูกมามา มาบ่ต้องอายบ่ต้องอายลูกบ่ต้องอายมามามา พ่อเข้าใจหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมานบนะบ่มีความผิดอันไหนดอกลูกมามามาลูกมาบ่ต้องอายลูกมา
เขาโชคดีมากเลย
<laughs> มาลูกมา มา มาหามามาหาพ่อ <laughs> เขายังเขายังอายอยู่ครับ
มานพ
เอาบอกกับพ่อลูกบอกกับพ่อ
ตั้งแต่มานพออกจากบ้านกับพ่อไปพ่อบ่ได้ยินเสียงแค้นเสียงพิณของเจ้าเลย ขั้นบ่มีเสียงเจ้ามันก็เหงาบ่คือเก่าเด้ลูกลา ผิดด้ามเถื่อเบื่อด้ามที่สิบ่ให้อภัยผู้เป็นพ่อแต่ลูกคนเฮาผิดได้ตัว
หันมาบอกกับพ่อไหมลูก
พ่อครับ ตลอดเวลา มานพคิดฮอดพ่อ คุณพ่อลายเกินฟ้าเกินแผ่นดินสิตา ส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นมานพถามว่าใส่ใจ มานพหักพ่อครับ
ลูกลา ทุกอย่างที่เกิดขึ้น พ่อก็เป็นผู้ผิด และต่อไปนี้ พ่อ พ่อสิเบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างให้มันละเอียด พ่อสิบ่เป็นคนใจสั่นอีกต่อไป แล้วลูกของพ่อบ่ต้องไปใส่อีกเด้อลูก
มานพพี่ชาติก็ขอโทษน้องมานพเด้อที่เว้ารุนแรงกับน้องจนเกินไป
ครับ พ่อครับ มานพเอาเมียมานพมานำครับพ่อ
อ๋อ
ผู้ใดล่ะลูกลา
ได้ล่ะ
นี่ดวงใจเมียของมานพครับ
โอ
ดวง้ใจบอกกระดีต่อคันพอ
ยลูกลา ดวงใจ ซื้อเหมาะสมมาก มาอยู่น้ำกันหลายคนจังสิล่ะลูกลา
ข้อได้หอดน้องไพ่ <laughs> อยู่หลายๆคนก็ดี
มันจังเพิ่นว่าอยู่หลายคนมีหลายหัวใจสิซอยกันพัฒนาครับ
วันเฉลิมครับทุกสิ่งทุกอย่างจบลงดีผมกับจันจิลากับคงสิจากพี่ไป
บ่ได้
เอาจันใดจังหวะจังสัน
บ่ได้ดอกน้องลาอายนำหาน้องมาตั้งหลายปีสิมาหนีจากกันได้ง่ายๆได้จังใดอนุชา อยู่น้ำอายนี่ล่ะน้องลา
อยู่ครอบครัวใหญ่ติพี่
อ้าวเพิ่นยังว่า คนหลายหัวใจก็หลายซอยกันคิดพัฒนาเดี๋ยวจักน้อยเฮากันรวยก็เต็กก่อนครปฐมผุนตัว
เอาถ้าจังสันผมขอบคุณครับพี่ครับ
แม่ยกครับพ่อ
ป้าลูกลา เป็นจังไดเนาะพี่น้อง มวนหรือบ่ฟังหมอลำ ถามได้บัดนี้ฉากสุดท้ายแล้ว ว่าจังได้งามคำพวกผู้สาวอยู่ริมหาด ฟังเหตุการณ์อยู่ในเรื่องมันเครื่องใจบ้างหรือบ่ ทางทีมงานได้ตัดต่อเอาเหตุการณ์แต่เข้ามาเว้าเล่าสู่ฟัง หามันผิดพลาดพลัง อภัยแน่แฟนจ๋าขอขมาขั้นเขียนกลอนบ่มวนหูแฟนเจ้า ดีบ่ดีที่ชมได้หรือยังบ่ถึงใจจดหมายน้อยเขียนส่ง จะหน้าส่งโดยตรง ถึงทีมงานโลดพี่น้อง สิมาแก่ส่วนบดีโอ้ย นี่นา ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านครับที่ติดตามการแสดงในวีซีดีชุดนี้ลำเรื่องต่อก่อนเรื่องบุญนำกรรมลิขิตจากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับขอบคุณ
ร่วมกับบริษัทโรสมีเดีย
ครับ
เอนเตอร์เทนเมนต์ครับฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับหวังว่าพี่น้องทุกๆท่านคงสิให้การสนับสนุนและติดตามชุดต่อไปนะครับของทีมงานการแสดงของสาวน้อยเพชรแพงและบริษัทโรสวิดีโอสำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนเจ้าของทุกๆท่านขอขอบคุณแฟนเพลงแฟนคลับที่ซอยให้กำลังแรงเชียร์แรงใจสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
ฝากไว้แน่ฝากเฮาไว้แน่ฝากไว้แน่ฝากเฮาไว้แน่ฝากไว้แน่ฝากเฮาไว้แน่ฝากไว้แน่ฝากสาวน้อย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่